โอ้โันี่เสียงแหบมากราฉันต้องทำฉันต้องทำฉันต้องทำต้องทำต้องทำไมี่สวจอยฮะีเยเหิวเก่าเฮ้ยมันีสั้นกันเนี้ เอจต้องทำมอางแเปลี่ยนสักยาเขาสักยางก็เลียนเลวให้ไปสักยางมาแล้วเี่ยอนากกินอาินไมาเนี่ยอินมากไปเขียนยับเพลงตีมอ่ะไอเจอแว่าดึงเสื้อลงหน่วเปีเพีย เ็ดคนนี้ไม่มีตอรี่ขึ้นไปไม่ไม่ดังตัไมค์แกไม่ดังเว้ยตอนแรกไมค์่าวน์พวกมันดังแต่ไม่เฟรมเอ้ยไมค์ใครที่รอไม่ดง